สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Battle Cats นะครับผม เป็น อี พี ที่สามแล้วมั้งจำไม่ได้สามแหละสามแหละครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับผม bonus item ชนะด่านกรีดเพื่อที่จะปลดล็อก Bean Cat นะครับแมวถั่ว ก่อนอื่นก็ต้อง daily login ก่อน สามสิบ อาหารแมวครับ มา จัดไป special bonus ได้อะไรมาอีกครับโอ้ได้ตั๋วมามาหมดยังโอ้มีอะไรเยอะแยะครับ อย่าเยอะเสียขี้เกียจเก็บของนี่ก็แจกเหลือเกิน มาดูกันนิดนึงว่าเราสามารถเคลมของอะไรได้บ้างครับโอเค เอาไปหมดแล้วมั้ง ไปสุ่มแมวกันหน่อยดีกว่าครับเรามีบัตรสุ่มอยู่อันหนึ่ง เอออันนี้แหละ สุ่มหนึ่งอัน ดูซิจะได้อะไร ปึ้งมาแล้ว ได้เป็นแมวนักเลงครับผม อ่ะเอามาก่อน แมวนักเลง lucky capsule มีอยู่หนึ่งอัน จัดไปหมุนเด้ กาชาแมว ได้เป็นอะไร เอ็กซ์ พี บวก สามหมื่น โอ้โห สุดยอด ขอบคุณมาก ก็ดีมั้ง ดีแหละเอาไว้อัพนะครับ ไปดูหน้าอัปเกรดกันซะหน่อย นินจาแมว อัปเกรดไปอีกหนึ่ง สองทีครับ แล้วก็แมวนักเลงขอเลเวลสามไม่รู้อีกนานไหมถึงจะถึงด่านกรีซนะครับผม เขาบอกว่าไปด่านกรีซชนะให้ได้แล้วเราจะได้แมวพิเศษครับ แมวถั่ว ไปลุยสิงคโปร์ก่อนแล้วกัน ลุย The Battle begins <laughs> มา <laughs> สิงคโปร์ครับ อ๋อ เป็นสัญลักษณ์ อ่า ปลานี้นะครับผม เป็นแลนด์มาร์คของสิงคโปร์เขาเลย แต่ตอนนี้เราจะยังไม่สร้างอะไรทั้งสิ้น ขออัปเกรดก่อน ส่งแมว แมวไส้กรอกไปครับ สักตัวหนึ่งก่อน <laughs> มาแล้ว <laughs> แล้วก็ส่งแมวนินจาไปด้วย แมวไส้กรอกไปกับแมวนินจา รับรองแข็งแกร่ง อัพเวลมาอย่างดี ตัวเดียวก็ชนะทั้งกองทัพแล้วมั้ง เฮ้ย ไม่แน่นะนะอาจจะชนะได้จริงๆ โอ้แต่เลือดเขาโหดครับ เลือดบ้านเขาโหด ตอนนี้แมวแท้งก็แท้งอยู่นะครับ เราก็ยังไม่ส่ง unit ไปช่วยนะ เฮ้ย แมวนินจาโคตรโหด โอ้โหเผลอๆตัวเดียวชนะนั้นน่ะอ๋อเขาส่งไอ้นี่มาแล้วครับ Stickman ครับผม โอเค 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 เริ่มมีการ ถลายกลับมาบ้างครับ แมวนินจาของเรา ยังพอได้ ยังพอได้อยู่ ตายไหม ยังไม่ตายครับ ใครเห็นก็ว่าตายแต่ยังไม่ตาย เอาละได้เวลาส่ง unit ไปเพิ่มแล้วครับ ไปไปกันทีเดียวสี่คนไปกันเป็นชุด ชุดที่สองครับเตรียมตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าไปอีกห้าครับ แมวขายาวครับ นักเลงแมวนินจา แมวธรรมดา แมวไส้กรอก เออ ดูแมวนักเลงกับแมวนินจา มีกันสองตัวก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย stickman มันเยอะครับ เราก็ต้องระวังนะน่ะ มันเริ่ม spam unit หน้าบ้านแล้วนะครับ แต่เราก็ส่งกองกำลังมาเติมเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ อืม จบไป มีแมวใหม่มาให้อัปเกรดด้วย ต้องการ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาหารแมวนะครับ จะปลดล็อกแมวซูโม่นะครับ โอ้โห อาหารแมวเราก็เยอะเหลือเกิน มีอยู่ เจ็ดสิบสี่ อันพะโตเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปย์วันหลังเดี๋ยวค่อยเปย์ เฮ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ด่านต่อไปเป็นด่านมันดีฟครับผม มา มันดีฟก็มันดีฟ The Battle Begins จัดไป เริ่มจากการเอาแมวนินจาไปเก็บตังค์ก่อนครับ จัดไปครับ ถ้า speedrun ได้พี่อาร์มจะ speedrun นะ จะพยายามเล่นให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้เอาแมวนินจาไปเก็บตังค์ก่อนครับ ฆ่าได้สักตัวหนึ่งก็ได้เงินมานะครับ เออเนี่ยน่ะสุดยอด แมวนินจาดีมาก เฮ้ย เอาแล้ว บอสมาครับผม เอ่อ อัพเวลก่อน อัพเวลก่อน เดี๋ยวเราใช้ปืนยิงนะครับ รอมันเข้าระยะปืนใหญ่ ตอนนี้เราก็เก็บเวลไปก่อน ตอนนี้เราฆ่าลูกกระจอกให้ได้ก่อนแล้วกัน แมวนักเลงเราก็ตีเข้าไปครับเออหือแมวนักเลงเราก็โดนเหมือนกัน เลเวลหกครับผม เฮ้ยบอสมันตายแล้ว เอาบอสมันตายแล้วรออะไรล่ะครับผม ส่งกองทัพไปสิครับ โอ้โห มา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 ขอปืนยิงทีนึง บึ้ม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 เข้าไป มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่ที่สูงกว่า ไปครับผม เอาแมวยงแมวยักษ์แมวขายาวแมวนินจาไปบุกเลยครับทีเดียว บอสตายแล้วรออะไรครับ หูแมวขายาวตีแรงมากเลยนะ มีถ้ามีตัวแท้งให้ดีๆนะ อ่ะ เรียบร้อยครับผม ได้มา สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ พี ครับ Special Bonus Receive ครับ ได้อะไรครับ อ๋อ ได้หนึ่ง Leadership นะครับผม ดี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  ด่านต่อไปเป็นสมรภูมิอินเดียครับ อินเดียนี่จัดว่าเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ที่เราจะไปสู้เขาได้แบบง่ายๆครับ อินเดียก็จะเป็นโลตอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นอะไรนะ เป็นถ้วยมักกะโรนีนะครับผม ไม่ใช่มักกะโรนี เป็นถ้วยแกงกะหรี่นะครับ จัดไปโอ้โหอร่อยมากมัสแกงมัสมั่นพี่อาร์มนี่อย่างชอบ แต่ตอนนี้ส่งแมวนินจาไปก่อนสองตัวครับ ไปเก็บเงินก่อนฟาร์มฟาร์มฟาร์มเก็บไปฟาร์ม มันได้เงินสองอย่างนะ อย่างแรกคือรอให้เงินขึ้นกลับไปฆ่าศัตรูก็ได้เงินเหมือนกัน แต่การไปฆ่าศัตรูนี่จะเป็นอะไรที่ มันได้เงินด่วนกว่า พอฆ่าปุ๊บเราก็ได้เงินเลยนะครับผม ไม่ต้องรอรอบ ตอนนี้เราก็เลเวล สี่แล้วนะครับผม ไอฮิปโปมาอีกแล้วครับ ฮิปโปนี่ตีแรงมากเลยนะ มันเถื่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเข้ามาในอาณาเขตของปืนใหญ่เราครับ แล้วเราจะยิงหน้ามัน แมวนินจาเราน่าจะตายในไม่ช้านี้ โอ้โดนมันแล้ว ยังยังยังยืนอยู่ได้ ใครเห็นก็ว่าตาย แต่ยังไม่ตาย อ้าว ตายแล้ว โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวปืนยิงดีกว่า แมดปัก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 โอเค มากันเป็นชุดครับ ชุดสี่คน ห้าคน มาเลยครับ แมวนักเลงมาด้วย มันต้องแบบนี้ครับ เออ เยี่ยมมาก แมวขายาว แมวขายาวตีไกลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ส่ง unit ไปเรื่อยๆนะครับ ทีละสี่ ทีละห้าคน มันต้องสแปมแบบนี้เพื่อน unit นะเรามาทีละห้า เข้ามาทีละหนึ่งละสอง ยังไงเราก็ชนะ โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำ น่าสงสารจริงๆ ไอฮิปโปมาอีกแล้ว ฮิปโปเยอะนะครับด่านนี้นะครับ แต่ว่าช้าไปแล้วล่ะ เราชนะแล้วครับ อ่า ได้มาอีกยี่สิบอาหารแมว ค่อยๆเก็บมาทีละนิดละหน่อยครับ ขาดอีกราวๆสามสิบหกอาหารแมวนะครับ ถึงจะได้แมวซูโม่ ด่านต่อไปเป็นเนปาลนะครับผม มา เนปาลก็เนปาล The Battle Begins โอเคครับ เนปาลเราจะเจอกับอะไรครับ เทือกเขาหิมาลัยเลยทีเดียว โอ้โห หมามาก่อนครับ ส่งหมามาก่อน ส่งแมวไปก่อนครับ แมวนินจา ตัวฟาร์มของเรา แมวนินจาเอาไปคู่กับแมวนักเลงเลยแล้วกัน แมวขวาน ส่งแมวนินจาไปอีก ส่งแมวนักเลงไปอีก คราวนี้เราจะค่อยๆส่งไปนะครับ โอ้โห หมูมาอีกแล้ว อือหือ มันกระทืบเราทีเดียว เราถึงกับกระเด้งกลับมาเลย ไป ส่งไปอีกสองตัว แมวนักเลงกับแมวนินจา แมวแท้ง แมวขายาวออกไป คราวนี้เราจะรีบ รีบ รีบจบครับ อ่า โอเค หมูมันตายละ หมูมันตายละ ตอนนี้เราสามารถที่จะค่อยๆ spam unit ไปใส่ได้แล้วนะครับ ทับหลังเรามาแล้ว หมูมาอีกแล้ว เฮ้ย แต่คราวนี้ unit เราเยอะครับ เราน่าจะสู้ได้ แมวขายาวเราก็อยู่ ไม่ต้องห่วง มีแมวขายาวอยู่ทั้งคน ต้องจะบอกว่าทั้งคนไม่ได้ ต้องบอกว่ามีแมวขายาวอยู่ทั้งตัว ส่งไปทั้งแมวธรรมดา แล้วก็แมวไส้กรอกแมวแทงด้วยนะครับ ส่งอะไรได้ส่งไปหมดครับตอนนี้ เพราะว่าหมูมันเถื่อน โอ้ ป้อมแตก ป้อมแตก ป้อมแตกครับผม อ่า เรียบร้อย เราไม่ต้องฆ่าหมูก็ได้ ขอแค่ป้อมแตกก็โอเค มีแมวใหม่มาให้อัปเกรดอีกแล้ว Special bonus item ครับผม อ่า ได้การ์ดแดงมานะครับ บัตรแดงมา ได้ speed บวกมาอีก ขอบคุณมาก แมวอะไรครับ แมวพิเศษมาให้อัปเกรดอีกแล้ว ซามูไร แมวซามูไรแค่เก้าสิบอาหารแมวเท่านั้น โอ้ ดีมาก เยี่ยมไปเลย ไปเปิดบัตรทองกันสักเล็กน้อยครับ เปิดสักหนึ่งอัน เรามีแค่บัตรทองอันเดียวก็เปิดอันเดียวนั่นแหละนะ ได้อะไร อะไรครับเนี่ย มันคือแมวอะไร Viking Cat ครับผม อ๋อ นี่ไง เป็นแมวตัวนี้นะครับ Viking Cat อ่า unlock ได้นะครับ แล้วก็อะไรครับเนี่ย เมกาโกะไซออนจินนะครับ อาเมโกโกะไซออนจินะครับ เฮ้ย แลเท่ดีครับ อยากจะ unlock character นี้ไหม เอาครับผม กลายเป็นว่าตอนนี้ก็มี rare cat และ ultra super rare อยู่นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นี่เอง สามารถเอาไปใช้ได้ไหมเนี่ย ultra super rare ครับ มาโกโกะไซออนจิครับ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ หูโคตรแพง เอ๊ะ มี unlock unit ใหม่ครับ แมววัว แล้วก็แมวนก โอ้โห unlock unit เยอะแยะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระเป๋าเงินก่อน นี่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 อัปเกรดเข้าไป เอาให้เน้นเน้นแน่นแน่นเลเวลสิบไปเลย ไม่รู้จะใช้ unit อะไรเลยทีนี้ แมวใหม่ก็มา แมวเก่าก็ยังอยู่ เอาแมวนักเลงออกครับ เอาแมววัวใส่เข้าไป แล้วก็เอาแมวนกใส่เข้าไป แมววัวไปแทนตัวนี้ แมวขายาวออก แล้วก็เอาแมวนกไปแทนแมวแท้ง แมวไส้กรอก โอเค เราจะเริ่มจากการส่งแมวนินจาไปก่อน ไม่รู้ว่าที่อัพกระเป๋าตังมาจะพอไหมนะครับ แต่ว่าก็ลองดูก่อน ส่งแมวนินจาไปเก็บตังก่อนครับ เราจะเรียกหุ่นเหล็กยักษ์ออกมา น่าจะพอนะแปดเลเวลครับ เพราะตอนนี้กระเป๋าตังตั้งต้นก็ หนึ่งพัน นะครับ โอ้ตอนนี้แมวนินจาเราไปฟันยันหน้าบ้านเขาแล้วครับ Stickman มาแล้วครับ Stickman นี่มันจะโจมตีแล้ว แมวนินจาเราจะแพ้มากเลยนะ มันชอบตีแล้วเรากระเด็นกลับหลัง เดี๋ยวครับผมตอนนี้ สามพัน ละ เดี๋ยวลองอัพเลเวลห้าดูเงินจะเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย ครับ ก็น่าจะซื้อได้นะสำหรับหุ่นเหล็กยักษ์ของเรานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มเข้ามาแล้ว เราต้องไปเก็บเงินนะครับ เอานินจากับแมวไวกิ้งไปครับ <laughs> แมวไวกิ้งเราทำไมมันใส่หมวกเหมือนหมวกยักษ์ของประเทศไทยเลยวะ อ่าทุบเข้าไปครับ ใช้ได้ครับผม โอเค เต็ม สี่พัน แล้วครับ เดี๋ยวลองเอาแมวหุ่นเหล็กยักษ์ออกมาลองเล่นดูนะครับ จะเป็นยังไง แต่ก่อนหน้านั้นเราควรเอาแมวนก เอาแมววัวออกมาเล่นก่อนไหม แมวนก แมววัวออกมา <laughs> แมววัว แมววัววิ่งอย่างเร็ว แล้วมันจะโจมตียังไงครับ เอาหัว โอ้โห หัวควิดอย่างเร็ว สุดยอด เฮ้ยเขามีบอสครับ บอสเป็นเพนกวิน เพนกวินในทะเลทรายเนี่ยนะ เลยครับ แมวนกเรามาแล้วครับ เขาจะโจมตียังไงครับ แมวนกว่าไงแมวนก ทำอะไรวะเนี่ย ปล่อยขนนกเหรอ อ๋อเหรอโจมตีอย่างนั้นเหรอ อ๋อบินโฉบครับ บินโฉบ โอเค แบบนี้แมวนก ไม่อึดเท่าไหร่แฮะ ซวยละ เอาใครไปแท้งก่อนดีครับ แมววัวไปแท้ง แมวไวกิ้งไปแท้ง โอเค ขวิดเข้าไป มันจะไม่ไหวนะเนี่ย ไป เอาปืนยิง ปึ้ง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  แมวเพนกวินยังไม่ยุบเลยครับ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆ เอาเรียกหุ่นเหล็กยักษ์ออกมา อ้าว อ้าว ไอ้ไอ้เพนกวินตายแล้ว ไม่เป็นไร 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 เดี๋ยวเราก็เอาหุ่นเหล็กยักษ์ออกมาได้อยู่ดี unit แค่นี้ก็น่าจะพอดันเข้าไปได้เยอะอยู่นะครับ ไม่นึกว่าไอ้เพนกวินจะตายเร็วขนาดนั้นไง มา หุ่นเหล็กยักษ์ โอ้ ใครจะสู้พี่ได้ unit สุดโกง พี่จะโกงไปไหนครับ ใครจะไปสู้กับพี่ได้ พี่ไม่ตัวใหญ่ขนาดนั้น ดูครับ โจมตียังไงครับ โอ้โห ปล่อย missile ตายเลยทีเดียว <laughs> เอาแล้วยังไงครับ reload ยิง บึ้ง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 เรียบร้อย อ่ะโอเคครับ ส่ง unit ที่เหลือไป โอ้โห ใครจะเอาพี่ลงครับแบบนี้ โกงไปไหม บางทีโกงไปก็ไม่ดีนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนโรงเรียนแมว unit ใหม่มันแรงจะโกงไปนะครับผม แล้วผมต่อไปก็เป็นด่านซาอุดีอาระเบียนะครับผม แต่ว่าพี่อาร์มก็คงต้องจบไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า Energy นั้นเหลือแค่ยี่สิบสามนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับสมรภูมิซาอุดีอาระเบียสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์ม CatZGamer และเกม The Battle Cats ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม